สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iamA นะคะ วันนี้นะคะเอมีแอปพลิเคชันที่ใช้ในการดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook มาแนะนำทุกๆคนค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูวิธีการนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ iamA ด้วยนะคะ วันนี้เอใช้ระบบ Android นะคะ วันนี้เอใช้ผ่าน Samsung นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกท่านไปที่ Play Store นะคะ กดเลือกที่ Play Store ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไปที่ Play Store ปุ๊บ แอปนี้นะคะ มีชื่อว่า ดาวน์โหลดวิดีโอ Facebook นะคะเอเคยดาวน์โหลดแล้วมันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้นะคะ ดาวน์โหลด วิดีโอ for Facebook นะคะ ไม่มีคำว่า for ดาวน์โหลดวิดีโอ Facebook แค่นั้นนะคะกดเลือกเลยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ นี่พอเราเลือกขึ้นมาก็จะมีตัวเลือกแอปต่างๆ ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ แอปที่เอแนะนำนะคะ คือเอลองใช้ 2-3 แอปละเอคิดว่าแอปนี้ใช้ง่ายสุดนะคะ นั่นก็คือแอปที่เป็นภาษาไทยนะ ดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook นะคะ นี่ตัวสีฟ้าๆนะคะ กดเลือกได้เลยนะคะ พอกดเลือกปุ๊บ กดติดตั้งได้เลยค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากโหลดติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดค่ะ เขาก็จะยินดีต้อนรับสู่ Downloader for Facebook นะคะ นี่แต่การแตะดำเนินการแสดงว่าคุณได้อ่านเงื่อนไขแล้วกดดำเนินงานต่อ ค่ะ แล้วเขาก็จะบอกวิธีการนะคะ นี่ค่ะ 1 เปิด Facebook จากนั้นคัดลอกลิงก์ 2 เปิด Downloader for Facebook นะคะ ก็คือเปิดแอปนี้นะคะขึ้นมานะคะ แล้วก็วางลิงก์ลงไปนะคะ กดดาวน์โหลดนะอันนี้เขามีวิธีการบอกเลยนะคะ 3 กด ปุ่มดาวน์โหลด 4 กดปุ่มตึ๊ดๆตรงสีฟ้าเราก็อ่านพอคร่าวๆแล้วก็กดโอเคเลย โอเคเสร็จปุ๊บก็จะมาหน้าตาแบบนี้ก็จะมีโฆษณานิดนึงนะคะ เพราะเราใช้แบบฟรีเนาะ ดังนั้นเราไปทดลองดาวน์โหลดกันเลย โดยไปคัดลอกลิงก์จาก Facebook นะคะ หรือไปคัดลอกลิงก์ของคลิปที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะคะเอจะไปที่ Facebook ส่วนตัวนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์อะไรนะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> คือหน้าฟีดของเพื่อนเรา ขออนุญาตเลื่อนลงมานะคะ เร็วหน่อยนะ เดี๋ยวทุกคน จะแบบเบื่อนะเอจะโหลดคลิปนี้แล้วกันนะคะ เป็นคลิปที่เอถูกแท็กมา นี่ค่ะ ง่ายๆ การโหลดแล้วก็ไปคัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์เราก็ดูกดตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดตรงข้างล่างคำว่าแชร์ก็ได้อันนี้จะง่ายกว่า 3 จุดนี้ แล้วก็เลือกคัดลอกลิงก์นะคะปึ๊บ แล้วเราก็ไปที่ แอปพลิเคชันนะคะ นี่แอปพลิเคชันมันก็จะขึ้นมา ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะ บางทีมันก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้น ให้เรา มันจะเป็นโฆษณานะ ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดวิดีโอ คือไปที่แอปดาวน์โหลดมันก็จะย้อนกลับมาที่แอปปุ๊บ เหมือนมันจะวาง ลิงก์เนี้ยให้เราโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามันเห็นแล้วว่าเราคัดลอกมา มันก็จะกำลังตรวจสอบ URL สักครู่หนึ่งนะคะ ตรวจสอบเสร็จแล้ว นี่กดปุ่มสีเขียวตรงนี้ค่ะ เขียว เหมือนจะเป็นแค่ครั้งแรกที่เราดาวน์โหลดนะ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เหมือนจะไม่ถึงขั้นตอนตรงนี้ ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 มันจะมีให้กดเลย แต่ว่าแล้วแต่ครั้งที่เราเปิดนะ แต่ว่ามันมีวิธีง่ายๆ ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้มันก็จะขึ้นให้เราเลือกเลยนะ ดังนั้นถ้ามันขึ้นแบบนี้เราก็กดดาวน์โหลดค่ะ นี่สีเขียวๆปุ๊บเขาก็จะบอกเคล็ดลับ โอเค เขาจะให้กดมุมซ้ายข้างบน โอเค เราเห็นแล้ว เราเห็นมุมซ้าย กดทีนี้ ปุ๊บ เขาก็จะให้ตัวเลือกการดาวน์โหลดนะคะ เราจะเอาแบบความละเอียด SD หรือ HD นะคะ หรือจะดาวน์โหลดแค่เสียงเราจะไปที่ HD เราก็กด HD นี่เขาก็จะ ดำเนินการดาวน์โหลดให้เรานะคะ เราก็จะมีโฆษณานิดนึงนะ แล้วก็ปิดไป นี่ค่ะ เราก็จะเห็นว่าวิดีโอมันอยู่ในนี้แล้ว แสดงว่า เขาดาวน์โหลดเราแล้วนะคะ หรือว่าไปดูตรงที่เขาแจ้งเตือนตรงนี้ก็ได้ มุมขวานี่ นี่คือดาวน์โหลดแล้วนะคะ เราก็สามารถ play ดูได้ อ้าว นี่เรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้ว ไปดูที่ตรง เครื่องเรา ก็จะมาอยู่ในอัลบั้มที่มีชื่อว่า Downloader for Facebook นี่ค่ะ พอดีว่า A ลองดาวน์โหลดไปแล้วครั้งหนึ่งก็เลยมีอีกคลิปหนึ่งซ้อนกันเหมือนกัน นี่ได้แล้วนี่เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆนะคะ วันนี้โหลดวิดีโอใน Facebook ผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ Downloader for Facebook ค่ะ ไปทำกันได้เลยนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย